สวัสดีนะครับ ผมอาจารย์ก้อนะครับ วันนี้นะครับเราจะทำภาพเหมือนกัน ภาพเหมือน เอาไปยิงแก้วนะครับ เอาไปยิงแก้วเยตินะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ มาเริ่มต้นเลยนะครับ ผมจะใช้โปรแกรม Photoshop ในการทำนะครับ แล้วเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เอาภาพเข้ามาในโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำนะครับ ก็คือการตัด background นั่นเองเราก็มากดในส่วนของการตัดพื้นหลังตรงนี้นะครับ รอโปรแกรมคำนวณสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะทำการตัดพื้นหลังให้เรานี่เรียบร้อยนะครับ โปรแกรมตัดพื้นหลังเสร็จนะครับ เราก็เลือกในส่วนของการปรับสีให้เป็นขาวดำนะครับ แล้วก็ปรับแสง เพื่อให้เหมาะกับการเอาไปทำเวกเตอร์นะครับ แล้วก็กดในส่วนของแต่งภาพต่อเลย กดไปเรื่อยๆนะครับ กดไปเรื่อยๆรอโปรแกรมประมวลผลสักครู่นะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ อ่าโปรแกรมประมวลผลเสร็จนะครับ แล้วก็ กดไปที่ขาวดำอย่างนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่กี่ขั้นตอนเองเราก็จะได้ อ่าภาพ ที่เอาไปยิงแก้วนะครับ ก็จะสามารถเอาไปใช้งานยิงแก้วได้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ แบบนี้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจในส่วนของปลั๊กอินไม่กี่ตัวนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ในการทำภาพเหมือนด้วย Photoshop นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ